สวัสดีครับเพื่อนๆเช้านี้นี่เลยครับผม กะละมังหนึ่ง ต้มแฟงใส่น่องไก่ ของหลานวันนี้อาหารเด็กๆนะครับนี่ น่องเล็กมีแฟง มีแครอทมีแตงกวาเป็นต้มจืดไป จัดการเลย ใส่ลงไปเลย เป็นไก่น่องเล็ก แฟงทั้งหมดอยู่ในนี้ลงไปเลยทีเดียวพร้อมกัน แค่นี้ ใส่ผงนี้ผงเดียวพอครับทุกอย่างไม่ต้องแค่ผงนี้ผงเดียวก็อร่อยแล้วครับ เนี่ยผงอะไรก็ดูเอาเองก็แล้วกันแค่นี้ ใกล้จะได้แล้วครับเพื่อนๆนี่เลย ต้มแฟงน่องไก่ครับมีแครอท มีแตงกวา นี่เลย สุดท้ายนี่เลยครับ หอมผักชีใส่ลงไป นี่เลย จะได้หอมหอม แกงจืดแฟง ก็เสิร์ฟได้ เสิร์ฟเลย นี่เลยครับ ง่ายๆของหลานวันนี้ไม่ยุ่งยากครับเพื่อนๆตามนี้เลยครับ แกงจืดแฟงใส่น่องไก่เล็กครับผม ขอบคุณนะครับ